ผู้ประกันตนฝ่ายชายเบิกค่าคลอดบุตรให้เมียยังไงนะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตชิวๆค่ะ ขอให้กำลังใจทุกๆท่านให้ผ่านพ้นภาวะวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ คลิปที่แล้วเราคุยกันเรื่องผู้ประกันตนฝ่ายชาย ที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า นะคะ และภรรยาเนี่ยทำงานอิสระว่าเบิกสามารถที่จะเบิกค่าคลอดบุตร แล้วก็เงินสงเคราะห์บุตรได้ ค่าคลอดบุตรเบิกได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่าฝากครรภ์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาท ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีค่ะ แล้วก็มีหลักเกณฑ์ยังไง หลักเกณฑ์ในเรื่องของการเบิกค่าคลอดบุตร คือส่งประกันสังคมมาแล้ว ห้า เดือนค่ะ ภายใน สิบห้า เดือน แล้วก็เป็น คู่สามีภรรยาซึ่งจดทะเบียนสมรสกันหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะคะ ส่วนในกรณีที่เป็นเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยจะต้องส่งประกันสังคมมาแล้ว อย่างน้อย สิบสอง เดือนค่ะ จาก สามสิบหก เดือนนะคะ ส่วนวิธีการเบิกก็คือต้องเตรียมเอกสารต่างๆนี่แหละค่ะ ไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่นะคะ หรือสำนักงาน ประกันสังคมเขตอื่นก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ที่สำนักงานใหญ่ หรือจะส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะ ทีนี้เอกสารที่นำไปยื่นเนี่ย จะต้องมีอะไรบ้าง เอกสารที่จะต้องนำไปยื่นนะคะ ก็คือแบบฟอร์มของประกันสังคมค่ะ ทะเบียนสมรส หรือหนังสือรับรองการสมรส สูติบัตรหรือใบเกิดค่ะ ใบเสร็จรับเงินที่เกี่ยวกับการคลอดบุตร การฝากครรภ์ ใบรับรองแพทย์ และสำเนา สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ประกันตนล่ะค่ะนี่คือตัวอย่างแบบฟอร์ม สปส สองขีดศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เรากรอกนะคะ ในส่วนของสิทธิประโยชน์เนี่ยเราก็เลือกตรงคลอดบุตร แล้วก็สงเคราะห์บุตรนะคะ แบบฟอร์มนี้นะคะ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของประกันสังคม หรือว่าเข้าไปที่ Google แล้วก็เขียนแบบฟอร์มไปเลยค่ะ ชื่อแบบฟอร์มแล้วก็แบบฟอร์มมันก็จะขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ออกมาเลย หรือจะไปกรอกที่ประกันสังคมก็ได้นะคะ กรอกแบบฟอร์มแล้วก็ตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ ให้ครบถ้วนทุกอย่างแล้วก็นำไปยื่นที่ประกันสังคมค่ะ ถ้าใครจะส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ แต่ว่าพี่ว่าไปยื่นด้วยตัวเองดีกว่า เวลาไปยื่นก็ให้เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยเซ็น รับเอกสารเอาไว้ด้วยนะคะ เราจะได้ติดตามเรื่องได้ถูกค่ะว่า เอ๊ะ เราจะตามเรื่อง ที่ไหนจากใครนะคะถ้าเอกสารต่างๆของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาครบถ้วนทุกอย่างเนี่ยขั้นตอนการอนุมัติของเขาเนี่ยก็คงจะอยู่ในราวๆ ห้าถึงเจ็ด วันละค่ะ ที่ตามที่ประกันสังคมเขาแจ้งนะคะ ทีนี้มันก็ยังมีเอ่อ เรื่องที่มีหลายคนถามมานะคะ ข้อแรกก็คือถ้าเกิดว่ามีลูกแฝดจะเบิกได้ยังไงนะคะ ถ้าเป็นลูกแฝดเนี่ยก็เบิกได้เหมือนกัน ก็คือได้ค่าคลอดบุตร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ค่าฝากครรภ์ค่ะ แต่ว่าได้เงิน สงเคราะห์บุตรเนี่ยสองคนนะคะ ก็คือเบิกได้เดือนละแปดร้อยเนี่ยสองคนนะ ส่วนกรณีที่แท้งบุตรล่ะคะ ก็ สามารถเบิกได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ประกันตนแล้ว ภรรยาทำงานอิสระไม่ได้ส่งประกันสังคม ก็เบิกได้เหมือนกันอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันเลยค่ะ ก็คือส่งประกันมาแล้ว ห้า เดือนจาก สิบห้า เดือนนะคะ ก็ จะเบิกได้เมื่อมีอายุครรภ์ตอนที่แท้งไม่ต่ำกว่า ยี่สิบแปด สัปดาห์ค่ะ ก็จะได้รับค่าคลอดบุตร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ได้ค่าฝากครรภ์ค่ะ สำหรับรายชื่อธนาคารซึ่งเราสามารถจะนำไปยื่นเรื่องให้กับประกันสังคม เพื่อให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีเราได้นะคะ ก็จะมีธนาคารกรุงไทย กรุงศรี กรุงเทพ ธนชาติ หรือทหารไทยนะคะ กสิกรไทย ไทยพาณิชย์ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ออมสิน แล้วก็ธกสค่ะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดแชร์ กดไลค์ได้นะคะ และกด Subscribe ให้กำลังใจพี่ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพค่ะ